ค่ะแล้วเราก็ออกจาก Blue Mountain มานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่ Blue Mountain นะคะ Three Sister ไม่มีนะคะ วันนี้ก็เลยมาที่โรงแรมเก่านะคะ ชื่อโรงแรมอะไรนะ
Kennington Hotel
อะไรนะ
Kennington Hotel
Kennington Hotel เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่ามันจะเก่าแก่ขนาดไหนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมานะคะ เราจะได้เห็นอันนี้ก็จะเป็น reception ของเขานะคะ เขาก็อนุญาตให้เข้ามาได้นะคะ เป็นโรงแรมแห่งแรกๆเลยนะคะ ทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็น ทุกวันนี้เขายังเปิดให้บริการอยู่ไหม
ยังเปิดให้อยู่ครับ
อ๋อยังเปิดให้บริการอยู่ตามปกตินะคะ นี่ค่ะ มีห้องสมุดด้วยนะคะ เนี่ยห้องสมุด ที่นี่ก็เขาก็จะอนุรักษ์ของเก่าไว้นะคะ แล้วก็เปิดให้เข้าชม นี่ค่ะก็เป็นห้องสมุดเก่าแก่นะคะ อันนี้เขาทำตั้งแต่สมัยไหน
ก็ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมครับ
อ๋อ
ยุคตั้งอาณานิคม
อ๋อ ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมใหม่ๆนะคะ ที่อังกฤษเข้ามาครอบครองพื้นที่นี้นะคะ
ก็อันนี้ก็ตั้งแต่ปี 1900 1900
ตั้งแต่ปี
900
1900 นะคะ
ก็ประมาณเกือบ200 ปีที่แล้ว
เกือบ 200 ปีที่แล้วนะคะ เรามาเราก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เขาเก็บเอาไว้นะคะ ห้องต่อมานี่เป็นห้องอะไร ล็อบบี้ป่ะ
เป็นห้องล็อบบี้ไว้เล่นบิลเลียด
เป็นล็อบบี้นะคะ แล้วก็อันนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ไว้เล่นสนุก ห้องไว้เล่นสนุกเกอร์บิลเลียด
เป็นล็อบบี้สนุกเกอร์ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะคะว่าเป็นห้องอะไรบ้าง อากาศในนี้เขาทำให้เราไม่อยากออกไปข้างนอกเลยนะคะ ข้างนอกหนาวจัดเลย เราก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของที่นี่นะคะ เราก็เตรียมเสื้อผ้ามาเบาๆ ที่ไหนได้มาปะทะกับอากาศเย็นจัดเลย นี่ก็เป็นห้องรับแขกอีกนะคะเนี่ย เป็นล็อบบี้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นบาร์นะคะ มีเหล้า มีวิสกี้ขายนะคะ มีแชมเปญก็ได้ที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็มีจากขวามือก็จะเป็นห้องอาหารเย็นนะคะ มาค่ะ ตามมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ อ๋อ Amazing มากๆเลยนะคะ วันนี้เราได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆแล้วนะคะ กับเตานะคะ เขาเรียกว่าอะไร เตาที่ให้ความอบอุ่นในสมัยโบราณนะคะ นี่ค่ะ